สวัสดีค่ะ เราอ่ะจะมาแนะนำลูกของเรานะคะ ว่าจะมีตัวเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีตัวยาวไปหน่อย อาจจะตัวเล็กไปหน่อย อาจจะตัวกลางๆ แล้วก็ขนปุยๆก็ได้ค่ะคุณต้นว่าไหม อันนี้ชื่อว่าโมจิค่ะน่ารักมากเลย เขาอัดมันจะตัวยาวไปหน่อยนะคะ เขาชื่อว่า สมุนไพรนะคะ อัดเขาจะ หู ยาวๆไปหน่อยนะคะก็ต้องดูค่ะ อันนี้นะคะ ชื่อว่าหนมกองค่ะอัดเขาจะคนเยอะไปหน่อยก็ได้นะคะ ไอ้เขาว่าชื่อ ว่าเจ็บเจ็บเพราะเขาเป็นฝาแฝดกันเนาะก็ต้องชื่อว่าเจ็บเจ็บเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เขาชื่อว่าอินโดนีเซียค่ะ อันนี้เขาชื่อว่ามอค่ะเพราะ อันนี้คือ แมวน้ำส้มค่ะ อันนี้คือบอลนะคะ มันเปิดปุยมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากอันนี้คือชื่อ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายนะคะ ชื่อว่ามังกี้น่ารักมากนะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะมาดูหน้าสองดู น่า